ตำลาววันพุธนะครับ น้องข้าวปั้นนะครับ มาแล้วนะครับผมล่าสุดเพิ่นฝันเห็นงูสองโตว เพิ่นแปลให้พร้อมบอกเป็นโตเลยนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมมีแนวทาง ตำลาวของน้องข้าวปั้นมาฝากมาตอน พี พี เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ตามมาหาหลายหลายไว้ย่ามใด น้องข้าวปั้นสีเมตตา ให้โชคลาภอีกนะครับผมเอ้ามามื้อนี้บ่ผิดหวังนะครับอยู่ดีๆเพิ่นก็บอกอยู่ดีๆเพิ่นก็เว้า แปลให้พร้อมนะครับฝันแล้วก็แปลให้เรียบร้อยบ่ต้องถามยากนะครับ ไอ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ใครแชร์ขอให้ดวงเปิดใครแชร์ขอให้มีโชคใครแชร์ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีนะครับผมเอา บ่เว้าหลายละ เอาผู้ใดอยากฟังเสียงน้องข้าวปั้นบ่นะครับอยากฟังพิมพ์เข้ามาผมสิเอิ้นมาให้นะครับผม อาสำหรับความฝันของน้องนะครับผมก็จะบอกให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับคือน้องข้าวปั้นฝันนะครับ ฝันเห็นงูสีดำ นะครับงูสีดำ สองตัว ออกอยู่เถียงหน้านะครับคล้ายๆว่าผมไปหน้านี่แหละนะครับออกอยู่หน้าผมเลย งูสีดำสองตัวออกอยู่หน้าผม โผล่ขึ้นมาต่อหน้าต่อตาผมเลยนะครับผม เพิ่นก็เลยแปลให้ นะครับ ฝันเองตีเองแปลเองโอ้โหคักอีหลี ครับบ้าน ครับบ้านฝันว่าไงนะที่ว่าเห็นงูน่ะ เอาเอาเสียงโทรศัพท์ลงก่อน ผมจะถามให้เดี๋ยวผมถามให้บ่โดนนะครับ เอาแต่เสียงก็ได้นะครับผมมาเอาแค่เสียงเอามายืนเนี่ย
เอาแค่ตัวไม่ได้เหรอ
เอาแค่เสียงก็ได้ ฝันว่าไงที่ว่าเห็นงูสีดำ
มันโคตรเป็นเลขหายไม่ไหมเหาะ
งูควรเป็นเลขไหเลยเหรอ
แมน
มันสีอะไรสีดำเหรอที่เขาบ้านบอก
สีดำ
งูสีดำ
งูดำงูอะไรพ่อ
งูดำก็มีงูเห่างูจงอาง นี่แล้ว
งูบ้องพ่อ
มัน
งูบ้องอีสานนะ
งูบ้อง
อืม
มันเป็นอะไรงูบ้องอีสาน
มันสิเป็นไล่ดำเหลืองไหม
ดูน้องไปแล้วเรียกน้องมาด้วย
ได้แล้วมั้ง
อ่านะครับผมสำหรับที่น้องฝันก็คือ ฝันเห็น ฝันเห็นงูสองตัวนะครับ ตัวสีดำเพิ่นก็เลยแปลให้
งูบ้องอีสาน
งูบ้องอีสาน เพิ่นก็เลยแปลให้
เยอะเยอะเยอะ
สอง สองเจ็ดนะครับสองเจ็ด ได้ยินว่าเพิ่นโคดให้ นะครับผมเนาะเพิ่นยางมาเมื่อกี้เพิ่นว่างูโคดให้เนาะ นะครับ เพิ่นได้บอกตัวเลขไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ สองเจ็ด นะครับผมน้องข้าวปั้นนะครับเอาแล้วด้านบนนี่คือหยัง นะครับเมื่อวานผมขอโชคกับน้องมิลินนะครับมิลินพ่อขอตำลาวหน่อย พ่ออยากไปเที่ยวลาวก็เลยว่าสิ เพิ่นก็เลยจับลูกปิงปองให้นะครับจับลูกปิงปองให้ นะครับนี่คือของจริง นะครับ เก้าหกสอง เก้าหกเก้าสองหกสองแล้วก็สองเจ็ด โอ้ยคืออยากนอนเนาะลมเย็นๆบัดนี้ นะเห็นกันแล้วนะครับผม เห็นกันแล้ว นะครับ สำหรับแนวทางของน้องมิลินนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ก็ได้ ตามเราเราได้ไปแล้วนะครับอ่ะดูอีกนิดนึงนะครับผม อันนี้เอาเอาของผมก่อนนะครับผมผมก็คือ วิ่งสี่ตัวเดียวนะครับวิ่งสี่ตัวเดียวมีสี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ถ้าบนถ้าเป็นบนจะมาอ่าถ้าเป็นบนจะมาสี่หลัก ร้อยและหลักหน่วย สี่หลักร้อยกับหลักหน่วยนี่คือสี่แล้วก็ หลักสิบไม่มีแล้วก็มาหลักหน่วยสี่หลักร้อยและหลักหน่วย ถ้ามาล่างจะมาสี่หลักสิบอันนี้คือผมเขียนไว้นี่คือหลักสิบ หลักสิบล่าง ถ้ามาบนจะมาหลักหน่วย ถ้ามาล่างจะมาหลักสิบ อันนี้ ต่อไปของน้องมิลินอันนี้คือรัฐบาลไทยเนาะตามเราเราได้แล้ว อันนี้ย้ำให้อีก ของน้องมิลินก็จะมีหนึ่งสอง น้องเสี่ยงเซียมซีได้หนึ่งสอง น้องหยิบไม้เซียมซีขึ้นมาสองเจ็ด นะครับแล้วน้องบอก สี่เก้านะครับน้องบอกสี่เก้า นะครับผม น้องบอกสี่เก้า ตัวเดียววันนี้ตัวเดียว นะครับ แล้วสามตัว สี่หนึ่งสอง สี่สองเจ็ด สี่สี่เก้านะครับเนี่ย อันนี้คือผมจับ หลักร้อยของผมมาประกบใส่ของน้องมิลินเพราะน้องมิลินนี่เพิ่นมักออกบน มิลินชอบออกบนนะครับผมมีของผู้ใดอีกหรอ อ่ะของน้องข้าวปั้นเนาะอ้าวที่ให้เบิ่งอยู่ในคลิปนี้นำกันเลย ของน้องข้าวปั้น นะน้องข้าวปั้นกับว่าตรงกันนะครับผม น้องข้าวปั้นได้สี่เก้า เจ็ด สี่เก้าเจ็ด นะครับสี่เก้าเจ็ด สองตัวสี่เก้า เก้าเจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ด อันนี้คือของน้องข้าวปั้นน้องข้าวปั้นฝันอันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับสิบหกธันวา นะครับสิบหกธันวา เวลาละมาทีนี้ เหลือของแอดใหม่แต่แอดใหม่ยังไม่ฝัน ให้แอดใหม่เพิ่นฝันก่อน งวดนี้เพิ่น แต่เพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงของน้องมิลินแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีเด้ ฝันว่าได้กินอยู่บ้านเหรอหรือจังใดนี่แหละผมก็จำบ่ได้แล้ว นะครับเอา เอฟ ซี ก็ลอง ลองเบิ่งมือ โอ้ยมื้อนี้คือเป็นทรงอย่างนอนแปลกๆเนาะวันนี้ อ่ะ อ่ะขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผมนี่แหละคลิปสดคลิปเรียวเลยเนาะ สดๆเรียวๆเลยแหละสไตล์บ้านๆของแอดกา นะครับผม อ่ะ อันนี้คือตำลาวนะครับอันนี้คือตำลาววันที่สิบนะครับตำลาววันที่สิบวันพุธนะครับให้ เอฟ ซี พิจารณาดูเด้อ นะครับดูหัวข้อวันที่ด้วยนะครับวันนี้วันที่สิบนะครับผมตำลาวนะครับน้องข้าวปั้น นะครับ นะครับผม อ่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้นะครับชอบจัด ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่า มันจะออกตัวไหนถ้ารู้ผมให้ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยเรียบร้อยแล้วจับลอตเตอรี่กันวุ่นกันแล้วนะครับผมอันนี้ เป็นเพียงแค่แนวทางเราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนถ้าออกก็ ดีนะครับก็เป็นจังบุญที่ได้เงินใส่เงินใส่ปีใหม่เงินเที่ยวปีใหม่นะครับผมเอาก็บ่มีอย่างหลายก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี นะครับทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะครับขอให้ดวงเปิด มีโชคกันทุกคนนะครับนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับขอให้ดวงเปิด ทุกๆด้านนะครับเปิดการเงินเปิดการงานเปิดโชคลาภนะครับร่ำรวยเงินทอง กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ